เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Motorola Edge สองพันยี่สิบสาม โทรศัพท์มือถือรุ่นกลางที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity เจ็ดศูนย์สามศูนย์ หน้าจอ สิบ บิต Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ Motorola ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Edge Plus สองพันยี่สิบสาม ไปแล้ว ซึ่งหลายคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่ามีรุ่น Plus เข้ามาแล้วเนี่ย แล้วรุ่นธรรมดาหายไปไหนจนกระทั่งล่าสุดนะ Motorola Edge สองพันยี่สิบสาม รุ่นธรรมดาก็ใกล้ออกมาเปิดตัวแล้วนะครับ Motorola Edge สองพันยี่สิบสาม เป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนระดับกลางที่ใช้เฟรมอลูมิเนียมนะครับ และมีฝาหลังที่เป็นหนังเทียมแบบวีแกน ภายในเนี่ยขับเคลื่อนด้วยขุมพลัง MediaTek เจ็ดศูนย์สามศูนย์ หน่วยความจำ แรมให้มา แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก โดยมีแบตเตอรี่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์และระบบการชาร์จที่เร็ว หกสิบแปด วัตต์ การชาร์จไร้สาย สิบห้า วัตต์ สำหรับในเรื่องของหน้าจอแสดงผล Motorola Edge สองพันยี่สิบสาม นั้นจะใช้หน้าจอเป็น พี โอ แอล อี ดี หกจุดหก นิ้ว มีค่าอัตรา refresh rate ที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ พร้อมกับรองรับสีแสดงถึง สิบ บิต เอช ดี อาร์ เท็น Plus อัตรา Touch Sampling อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็มีความสว่างดันไปถึงที่ หนึ่งพันสองร้อย นิต รองรับการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจออีกด้วย ด้านการถ่ายภาพโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล โอ ไอ เอส กันสั่น Ultra Wide สิบสาม ล้าน ถ่ายภาพมุมกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา กล้องมาโคร ในส่วนของกล้องหน้านะครับ จะมาพร้อมกับความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล ตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงสตูดิโอ รองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos เอ็น เอฟ ซี และคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกแปด ด้วย เรียกว่าเครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างครบแล้วก็จบนะครับ โดยมีราคาเปิดตัวในสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ หรือประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท แต่ Motorola เนี่ยก็จะมีราคาพิเศษด้วยนะครับ ถ้าวางขายในบางพื้นที่อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ หรือราว หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ส่วนประเทศไทยนั้นก็เหมือนจะยังไม่มีวี่แววเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จากทาง Motorola เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย